มือใหม่เล่นยังไงควรเล่นประมาณไหนแนวทางเป็นยังไงนะครับและควรปั้นตัวอะไรบ้างในช่วงเริ่มต้นนะครับเพื่อไม่ให้พลาดหรือ ID โตช้านะครับผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ELM 62 กลับมาพบกับผมเอิร์ธเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็ตามที่บอกไปก่อนหน้านี้เลยนะครับว่าผมจะแนะนำนะครับว่าคนที่เริ่มเล่นใหม่เนี่ยควรจะทำยังไงอะไรยังไงบ้างนะ ไม่พูดเยอะนะครับอย่างแรกเลยคุณควรที่จะรีหาตัวแทโอนะครับ ผมก็คือหมดไปแล้วนะ รีหาตัวแทโอให้ได้อย่างน้อย1ตัวนะครับเพื่อที่จะเป็น damage ในช่วงแรกในการผ่านเนื้อเรื่องนะครับ
ออนหัดเสียจริง
อย่างน้อยให้ได้1ตัวนะรีให้ได้นะครับแต่ถ้าเกิดคุณดวงดีรีได้บิสกิตนะครับผม
เป็นไงล่ะฝีมือฉัน
สามารถเล่นได้เลย โอเคไหมบิสกิตหรือไม่ก็แต่มันยากมากเลยนะบิสกิตยอนฮีอย่างนี้นะครับผม
เป็นไงล่ะฝีมือฉัน
ประมาณนี้เริ่มเล่นได้เลยนะครับ เมื่อคุณเริ่มเล่นแล้วนะแต่ผมแนะนำให้หาแทโอดีกว่าเพราะว่ามันจะได้ผ่านเนื้อเรื่องได้ดีนะครับ หลังจากที่เราได้รีแทโอมาแล้วนะครับได้แทโอมาแล้วให้คุณปั้นแทโอเป็นตัวแรก ทำให้มัน6ดาวก่อนเริ่มแรกนะครับคุณเล่นเนื้อเรื่องไปเลยครับ เล่นเนื้อเรื่องไปเลยยาวๆนะครับผมจนถึงแบบ5ถึง6เลยนะแล้วคุณจะได้ตัวเด็กมานะครับไม่ว่าจะของรางวัลอะไรก็แต่กดรับให้หมดนะครับ คุณจะได้ตัวเด็กมา แล้วก็ สิ่งแรกเลยก็คือคุณควรปั้นตัวแทโอหรือตัว damage เป็นอันดับแรกนะครับโอเคป่ะ ปั้นตัว damage ก่อนนะครับ ให้ปั้นตัว damage ให้ถึง 6 ดาวก่อนยังไม่ต้องบวก5ก็ได้นะ
ออนหัดเสียจริง
แต่ให้ถึง6ดาวก่อนนะครับโอเคป่ะ แล้วถัดมาที่คุณควรที่จะทำนะครับนั่นก็คือ อีวานครับ ตัวสามัญประจำบ้านในช่วงแรกนะครับ
ออกไปประจนภัยกันไหม
อย่าย่อยทิ้งเด็ดขาดนะครับอย่ากินแซบเด็ดขาดนะตัวนี้ ใช้ได้ทุกคอนเทนต์จริงๆครับถ้าคุณไม่มีรูดี้ อีวานเนี่ยปั้นไปสุดเลยครับเจาะผมเจาะรูให้ด้วยนะเห็นป่ะแต่บางคนเขาไม่เจาะนะแต่ผมแนะนำเจาะไปเถอะครับถ้าคุณยังไม่มีรูดี้อ่ะ เจาะไปเลย2รูให้เขาใส่อุปกรณ์ให้ครบเซตนะครับ ปั้นให้ถึง6ดาวก่อนยังไม่ต้องบวก5ก็ได้เก็บตัวเด็กไปปั้น6ดาวตัวถัดมานะครับแนะนำเลย
สอดประสานเป็นหนึ่งเดียว
ตัวน้องแท็กซี่ของเรานั่นเองนะครับนั่นก็คือการเติมครั้งแรก35บาทนะครับสนับสนุนเกมหน่อยถ้าคุณคิดจะเล่นเกมนี้นานๆนะครับผมเพราะงั้นจัดเลยคุ้มแน่นอนเพราะลีน่าไปทุกคอนเทนต์จริงๆนะครับ ประมาณนี้3ตัวแรกที่คุณควรทำ6ดาวและปั้นนะครับโอเคป่ะ นี่คือผมแนะนำนะ แต่ถ้าใครแบบว่าอู้ผมฟรีจริงๆครับพี่ อีกตัวหนึ่งที่จะแนะนำเลยไปได้เกือบทุกคอนเทนต์ นี่เลยครับ แต่ผมไม่ได้ใช้นะหมายถึงช่วงแรกที่ผ่านด่านผมไม่ได้ใช้ แต่ตัวนี้ใช้ได้นะครับ มีตายเกิดให้เพื่อนชุบชีวิตให้เพื่อนนะครับ เพราะงั้นปั้นไปเลยครับ6ดาว ถ้าเกิดคุณไม่เอาลีน่าแต่แนะนำเอาลีน่าเหอะนะ จริงๆขอร้องคุณจะชีวิตง่ายขึ้นเยอะถ้าคุณมีลีน่านะครับ อ่ะ เมื่อคุณปั้น3 ตัวละครหลัก
อ่อนหัดเสียจริง
สอดประสานเป็นหนึ่งเดียว
อย่าง heal damage และแทง
เฮ้ย
ครบ 6 ดาวแล้ว
ออกไปประจนภัยกันไหม
คุณก็เริ่มเล่นได้เลยครับ เนื้อเรื่องยาวๆ ต่อมาที่อาจจะปั้นดาวหน่อยนะครับ ก็คือ
สูงส่ง
ราเชลหรือเรเชลเรานะครับผม
และสง่างาม
ปั้นไปเลยครับ ตัวนี้สามารถยืนได้แต่ว่าตัวอาจจะบางไปหน่อยนะ แต่ก็ยืนรับ damage ให้เราได้เพราะเขามีตายเกิดไง แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็ตัวฟรีนะครับ ตัว S
อยากลองดีก็เข้ามา
อ่ะคุณเล่นทีมนี้ไปก่อนก็ได้ในช่วงแรกนะครับ เล่นไปก่อน แล้วพอคุณเล่นเนื้อเรื่องผ่านไปคิดว่าน่าจะไปติดอยู่ประมาณด่าน 7 ด่าน 8 นะครับ น่าจะติดนะ ทีเนี้ยพอคุณติดเนื้อเรื่องที่ 7 เนื้อเรื่องที่ 8 แล้วเนี่ย สิ่งที่คุณจะต้องทำ step ถัดมาเลยนั่นก็คืออย่างผมไม่มาถึง 15 เพิ่งมาถึง 15 สดๆร้อนนะสิ่งที่คุณต้องทำนั่นก็คือ ลง rate วัวครับ ขั้นต่ำเลยนะ คุณต้องพยายามดันมาให้ถึง 7 ครับ วัว 7 แนะนำเลยแรกๆคุณจะติด 5 หรือ 4 4 หรือ 5 เล่นไปก่อนก็ได้วันแรกนะ เล่นไปก่อน 4 หรือ 5 เพื่อให้ได้ของพวกเนี้ยมาสวมใส่ให้ตัวละครเรานะครับ โอเคป่ะ พอคุณได้ของพวกเนี้ยเอาใส่แบบบวกสัก 9 บวกสัก 6 ไปก่อน ให้มันพอยืนมาถึง 7 ได้อะคุณเข้าใจป่ะ ประมาณนี้นะครับ คุณค่อยปั้นตัว rate วัวแล้วถามว่าตัว rate วัวมีอะไรบ้าง มาผมแนะนำถ้าเปิดกาชาไม่ได้เลยนะ ให้มาสร้างตรงนี้ครับ รวม อ่ะ นี่ผมแนะนำนะ sniper ครับ ถ้าคุณไม่มีเอสปาด้านะ sniper ตัวที่2นะครับ ที่คุณควรปั้น คือ Black Rose ครับ ถ้าเกิดคุณหาในกาชาไม่ได้ให้มาสร้างจากตรงนี้เอานะครับ โอเคป่ะ มันสร้างได้อาทิตย์ละ1ตัวนะ แล้วต่อมาที่ขาดไม่ได้คือคารอนครับ ปั้นคารอน เอาให้ได้เนี่ยคือ3 main หลัก 3 ตัวหลักนะครับ 1 คารอนแบ็กโรสแล้วก็สนิปเปอร์ โอเคป่ะ 3 ตัวนี้ต้องมีในดันวัวนะครับ โอเคไหม คุณปั้นมา ถ้าเกิดคุณตันเนื้อเรื่องแล้ว ให้คุณมาปั้น 3 ตัวนี้ ให้ถึง 6 ดาว จะบวก 5 เลยก็ได้นะ เอาให้ถึง เอาดันยังไงก็ได้ให้มันมาถึงดัน 7 อ่ะ ให้มาถึงดันที่ 7 ให้ได้นะครับ ส่วน3ตัวนี้ไปแล้วตายตัวใช่ไหม ส่วนอีก 2 ตัวที่เหลือ ก็ไม่ต้องปั้นเพิ่มครับทุกคน คุณไม่จำเป็นต้องปั้นเพิ่มเลย เพราะว่าคุณมีตัวเอาตัวเนื้อเรื่องมาใส่ก็ได้นะ คุณอาจจะใส่เป็นนี่เลย อีวาน
เฮ้ย
ลีน่าตัวฮิวอีกหนึ่งตัว
แย่ ออกไปผจญภัยกันไหม
เอาแล้วผมเอาลีน่าออกทำไมวะ นี่คุณอาจจะเอาเป็นลีน่า มานี่เลย แล้วก็สนิปเปอร์แทนเอสปาดานะครับ
สอดประสานเป็นหนึ่งเดียว
นี่ผมสนิปเปอร์น่าจะ อิ่มอร่อยไปแล้วนะครับ เพราะว่ามีเอสปาดาแล้วไง นี่อ่ะ
เริ่มออกล่า
นี่นะครับ ทีมเริ่มต้นที่ผมเล่นนะครับ ประมาณนี้เลย โอเคป่ะ เมื่อคุณดันถึงด่าน7แล้วคุณก็ปล่อยฟาร์มเป็นจุดพักยาวๆไปพักใหญ่เลยอะ เพื่อที่จะมาเล่นเนื้อเรื่องต่อ โอเคไหม พอคุณปั้นตัวพวกนี้ประมาณนี้นะ นี่คือ step การปั้นนะ 1 ปั้นตัวแทโอตัว damage ก่อน 2 ปั้นอีวาน 3 ปั้นลีน่า อ่ะ 3 ปั้นลีน่านะ ส่วน 4 กับ 5 ก็คือ อันนี้คือกรณีผ่านเนื้อเรื่องนะ เป็นราเชลกับเอสนะครับ 2 ตัวเนี้ยปั้นแค่พอยืนได้พอนะครับ คือ S เนี่ยมีหน้าที่ในการ นี่นะครับผมลดพลังป้องกันนะครับ 20% เลยถ้า 6 ดาวนะแล้วก็ราเชลนะครับ ก็จะมี skill นี้ นี่นะครับผมลดพลังป้องกันนะของศัตรูนะครับ แล้วก็เพิ่มอัตราตีจุดอ่อนด้วย มันจะเพิ่มมันเป็นเหมือนน้องๆของ critical อ่ะ ประมาณนี้นะครับ ปั้นแค่พอยืนได้ก็พอนะครับ 2 ตัวนี้ โอเคนะ แล้ว step ต่อมาพอคุณตันเนื้อเรื่องแล้วไปไม่ได้แล้ว ให้มาปั้นตัว rate วัว นี่ก็คือคารอนสนิปเปอร์นะครับ
อยากลองดีก็เข้ามา
แล้วก็แบล็กโรสโอเคไหม แล้วคุณก็ดันมาถึง 7 ดันมาถึงด่านวัว 7 นะครับ พอถึงด่านวัว 7 ปุ๊บ คุณได้อุปกรณ์ดีๆใส่ ขั้นตอนถัดมาเลยนะครับ เจาะรูแทโอครับ โอเคป่ะ ทีเนี้ยคุณจะเริ่มเจาะรูแล้ว คุณต้องเริ่มเจาะรูตัวละครแล้ว เพื่อที่จะไปได้ต่อนะ
อ่อนหัดเสียจริง
โอเคไหมครับ คุณจะต้องเริ่มเจาะรูแทโอนะครับ เพื่อให้ damage ไปได้ต่อ พอคุณเจาะรูแทโอเสร็จปั๊บ ต่อมาผมแนะนำเจาะลีน่าก่อนครับ ให้เจาะลีน่าก่อน
สอดประสานเป็นหนึ่งเดียว
เพราะว่ายังไงอีวานก็ยังยืนไหว โอเคไหม เจาะลีน่าก่อนนะครับ พอเจาะ2ตัวนี้เสร็จปั๊บ
อ่อน
สอดประสานเป็นหนึ่งเดียว
คุณจะเจาะอีวานก็ได้นะ แต่ผมแนะนำเจาะเหอะ มันใช้ได้หลากหลายแล้วก็
ออกไปผจญภัยกันไหม
ช่วยได้ในหลาย ๆ สถานการณ์จริง ๆ นะ ประมาณนี้นะครับ ช่วงเริ่มแรกผมจะปั้นตัวประมาณนี้ และ จะมีตัวละครสมมติว่าคุณ เอา2 step ที่ผมบอกก็คือปั้นตัวเนื้อเรื่องก่อน แล้วก็ปั้นตัวของดันวัวเสร็จปุ๊บใช่ไหม คุณจะไปติดด่าน เนื้อเรื่อง ผมไม่มั่นใจว่าด่านที่เท่าไหร่นะ เราไปดูเลยแล้วกัน อ่ะ ผมไม่มั่นใจว่าคุณจะไปติดที่ด่าน6หรือเปล่านะ ด่าน6หรือด่าน7เนี่ย คือมันจะเป็นตัวเงื่อนไขนะครับ เดี๋ยวผมเอาเข้าให้ดู อ่ะ พวกด่าน6นะครับถ้าสมมุติคุณติดด่าน6นะมันจะเป็นตัวเงื่อนไขนะครับซึ่งคุณต้องปั้นตัวนี้เพิ่มนะ นี่เพราะว่าบอสเนี่ยจะมีสถานะแช่แข็งนะครับสิ่งที่เราจะต้องปั้นตัวที่เราจะต้องปั้นเลย คือนี่ครับผมแนะนำ เฟิงเยี่ยนนะครับ ตัวนี้คือมี passive ในการคุ้มกัน แช่แข็งนะครับแล้วก็ damage รุนแรงด้วยนะครับบอกเลย เพราะงั้นปั้นตัวนี้เป็นตัวเสริมในการผ่านด่านโอเคไหมหลังจากที่คุณปั้น2ตัว2 step ที่ผมบอกก่อนหน้านี้ก็คือ ทีมเนื้อเรื่องกับทีมดันวัวเมื่อคุณปั้นพวกนั้นเสร็จแล้วมาปั้นเฟิงเยี่ยน เป็นตัวเสริมนะครับโอเคป่ะ และตัวต่อมาที่แนะนำให้ step การปั้นนะครับก็คือตัวนี้ครับ ลีโอครับ ทำไมถึงต้องปั้นลีโอ เดี๋ยวผมตัดไปเลยแล้วกันนะทำไมถึงต้องปั้นลีโอนะครับเพราะว่าด่าน7กับด่าน10นะครับ จะมีบอสที่แปะสถานะ dead ครับผมสถานะ dead เนี่ยคือโดนซ้ำ2ครั้งคือตัวละครเราได้ตุยทันทีนะครับ ต่อให้เลือดเต็มก็ตุยนะครับโอเคป่ะ ประมาณนี้นะครับเราถึงต้องปั้นลีโอเพราะว่าลีโอ มี skill passive ในการกัน dead นะครับกันสถานะ dead นะครับโอเคป่ะ นี่คือ step ต่อมาตัวละครต่อมาที่คุณควรที่จะปั้นนะครับโอเคไหมนี่คือแนวทางการเล่นคร่าวๆนะครับ ในช่วงแรกนะ ในช่วงแรกนะครับมาส่วนถึงใน dungeon พัฒนานะครับผมแนะนำช่วงแรก คุณเล่นเอาแค่ด่าน5ด่าน6ด่าน7ก็พอนะครับโอเคป่ะด่าน5ด่าน6ด่าน7ผมใช้ทีมไหน ผมใช้เป็นเรไม่ใช่ตัวทีมนี้ผมจะ ยังไม่ใช้ตัวแปะน้ำแข็งนะ นี่ช่วงแรกผมจะอัดเป็นตัว damage ไปก่อน
อ่อนหัดเสียจริง
คืออัด damage อัดหน้าไปเลยอ่ะไม่ต้องเป็นต้องใช้น้ำแข็งขอแค่ตัว damage เรายืนไหวก็พอ ผมก็จะใช้เป็นทีมประมาณนี้นะครับก็คือแท้ง1แล้วก็ที่เหลือฮิวหมดเลย เพราะว่าเรายังไม่ปั้นตัวน้ำแข็งไงทรัพยากรในช่วงแรกเรายังไม่พอที่จะปั้นนะใช่ปะ เพราะงั้น แนะนำ เล่นแค่5 6 7พอที่จะฟาร์มไปพัฒนาเอาเพราะว่าช่วงแรกอะ dungeon พัฒนาที่ว่ามันจะแถมตามธาตุอะ เนี่ยพอช่วงแรกอะพวกหินพัฒนาอะไรพวกเนี้ย เกมมันแจกเยอะอยู่นะครับบอกเลย เกมมันแจกเยอะนะครับตามกิจกรรมต่างๆแจกค่อนข้างเยอะนะเพราะงั้นดันธาตุช่วงแรกคุณอาจจะยังไม่จำเป็นที่จะต้องลงลึกมากนะครับโอเคป่ะแค่5 6 7ก็พอนะครับ ประมาณนี้ยังไม่ต้องปั้นตัวเพิ่มใช้เรไปก่อนนะครับด่านไหนที่ใช้ติดพิษอะ อย่างด่านไฟใช้แช่แข็งก็ยังไม่ต้องใช้ตัวแช่แข็งใช้อาร์ damage อัดไปก่อนแล้วที่เหลือ heal แต่ที่แน่ยูอิเห็นป่ะจำเป็นต้องใช้เพราะกันคุ้มกันไฟเผาไหม้นะครับ ประมาณนี้ ดันน้ำแข็งดันไฟยังไม่ต้องปั้นตัวน้ำแข็งใช้ damage อะไรไปก่อน อยู่ที่ด่าน5 6 7นะ ส่วนดันธาตุน้ำนะครับ ดันธาตุน้ำสิ่งสำคัญก็คือโคอี้แล้วก็ตัวกันแช่แข็งอย่างเฟิงเยี่ยนนะครับโอเคไหม2ตัวนี้นะครับ เราปั้นอยู่แล้วไง เฟิงเยี่ยนเราปั้นแล้วส่วนโคอี้ยืนเอาช่วงแรกๆแค่ให้พอยืนไหวพอ เรายังไม่ต้องไปปั้นตัวติดพิษอะไรเพิ่มนะครับเพราะเรามีเรอยู่แล้วนะครับเรที่แจกเป็นตัวแจกนะครับอันนี้คือช่วงแรกนะแนะนำว่าช่วงแรกนะครับ ยังไม่ต้องปั้นตัวเพื่อที่จะมาผ่านด่าน dungeon พวกนี้นะครับ ใช้เรผ่านไปก่อนเรก็มีสถานะติดพิษเหมือนกัน อ่ะประมาณนี้ ส่วนธาตุดินนะครับ ก็นี่เราปั้นอีวานไปแล้ว ส่วนเผาไหม้เราก็ยังมีราเชลนะครับเห็นปะเราไม่ต้องปั้นตัวเพิ่มเลย ประมาณนี้นะครับแค่6ด่าน6ด่าน7นะถ้าอยากจะไปลึก8 9 10เนี่ยต้องปั้นตัวพิเศษเพิ่มนะครับโอเคไหมแต่ช่วงแรกอ่ะยังไม่แนะนำนะ ช่วงแรกยังไม่แนะนำนะครับ ใช้ตัวที่มีไปก่อน อ่ะยังดันแสงนะครับเห็นป่ะโคอี้ก็ได้ใช้นะครับปั้นเลย ปั้นแค่พอยืนไหวก่อน และตัวหลักสำคัญของดันแสงก็คือโจ๊กเกอร์นะครับเพราะเขามีจำนวนฮิตนี่ ครั้ง skill เดียวเนี่ยคือ7ครั้งเลยนะครับ7ฮิตนะแล้วเพราะว่าบอสมันจะมีเกราะป้องกันฮิตนะครับก็คืออย่างสมมตินะ30ฮิตเราต้องตีให้เกราะแตกภายใน30ฮิตเนี่ยเกราะถึงจะแตกแล้วเราจะถึงจะทำ damage ต่อบอสได้นะครับประมาณนี้ เพราะงั้นโจ๊กเกอร์เป็นตัวสำคัญ ปั้นไปเลยครับโจ๊กเกอร์แนะนำ แต่โจ๊กเกอร์นี่คือ ท้ายๆนะเรากะจะมา เล่นดันแสงแล้วเนี่ยเราค่อยปั้นโจ๊กเกอร์ขึ้นมาโอเคไหม ประมาณนี้นะครับส่วนดันธาตุมืดนะครับ ใช้รีโอในการเป็น damage นะครับแล้วก็เพราะว่ามันมีทั้งเลือดไหลแล้วก็คุมเดสใช่ไหมที่เหลือก็เป็นตัวขจัด buff นะครับ ก็ใช้เป็นโคอี้ได้แล้วที่เหลือก็เป็นตัว heal ตัวแท้งอะไรก็ว่าไปนะครับได้หมดอันนี้ผมแนะนำแค่ยืนให้ผ่าน5 6 7ก่อน โอเคไหมประมาณนี้ถ้าเกิดอยากจะ ผ่านลึกๆอย่าง8 9 10เนี่ยอาจจะต้องปั้นตัวแยกอย่างนี้มันจะเริ่มล้าง debuff ไม่ทันมันจะเริ่มล้าง buff ไม่ทันแล้วเพราะงั้นเราต้องเอาลูซี่ปั้นลูซี่เพิ่มขึ้นมานะครับประมาณนี้ซึ่งผมยังไม่ได้ปั้นเลย step การเล่นก็ประมาณนี้นะครับขออนุญาตสรุป อีกครั้งหนึ่งนะครับผม สรุปเลย 1 คุณรีให้ได้ตัวแทโอเมื่อคุณได้ตัวแทโอมาแล้วให้ปั้นให้เล่นปั้นตัวแทโอเป็นตัวแรกให้ถึง6ดาวเลย2ตัวที่2นะครับ
อ่อนหัดเสียจริง
ตัวที่2ที่ควรปั้นก็คือ อีวาน
เฮ้ย
แล้วก็
ออกไปผจญภัยกันไหม
ตัวที่ 3 คือรีน่าแนะนำว่าควรเติม
สอดประสานเป็นหนึ่งเดียว
35 บาทนะครับ ถ้าใครไม่เอารีน่า ก็เป็นยูอิแทนได้ โอเคไหม ปั้นไปเลยครับ คือนี่คือ 3 ตัวหลักที่คุณต้องปั้นในการผ่านเนื้อเรื่องนะครับ แล้วก็ตัวฟรีอย่างราเชลกับเอส
อยากลองดีก็เข้ามา
ปั้นแค่พอยืนไหว โอเคไหมราเชลอาจจะอัดได้เหมือนกันเพราะว่าราเชลก็ไปได้หลายคอนเทนต์นะครับ
สูงสัก และสง่างาม
ลงมังกรได้เหมือนกัน โอเค ประมาณนี้นะครับ ช่วงแรก
สูงสักและสง่างาม
สำหรับการผ่านเนื้อเรื่องนะครับ ปั้นตัวประมาณนี้ก่อน พอคุณเริ่มติดเนื้อเรื่องแล้ว พอคุณเริ่มติดเนื้อเรื่อง คุณจะต้องไปปั้นตัวละครของดันวัวนะครับ ตัวแรกเลยที่จะต้องปั้นนั่นก็คือ เพิ่มขึ้นมานั่นก็คือคารอนนะครับ
เจตจำนงของธรรม
Black Rose
ฝังในหัวใจเธอ
แล้วก็
ปัง
เริ่มออกล่า
Slipper โอเคไหมครับ นี่คือ 3 ตัวที่คุณจะต้องปั้นเพิ่มหลังจากที่คุณ เริ่มไม่ไหวกับด่านเนื้อเรื่อง โอเคปะ อ่ะพอคุณปั้นดันวัวเสร็จปุ๊บคุณดันพยายามดันให้มันถึงด่าน 7 แล้วคุณก็ พักยาวได้ ฟาร์มดันด่าน 7 ไปก่อนจนได้อุปกรณ์และ สมมุติว่าคุณ ไปถึงด่าน 7 แล้วขั้นต่อมาคุณเจาะตัวละครครับ
อ่อนหัดเสียจริง
เจาะแทโอก่อน เจาะ damage ก่อน โอเคปะเจาะเป็น 4 ช่องให้ได้ 4 ช่อง เสร็จปั๊บคุณมาเจาะลีน่าครับ
สอดประสานเป็นหนึ่งเดียว
โอเคไหมเจาะลีน่า ต่อมา แนะนำอีวานก็ควรเจาะนะ
ออกไปผจญภัยกันไหม
แต่บางคนอาจจะมองไม่คุ้มแต่ส่วนตัวผมเจาะนะ แนะนำให้เจาะเพราะมันไปได้หลายคอนเทนต์มาก โอเคไหมครับ นี่คือหลักๆที่คุณควรทำช่วงแรกๆนะครับ แล้วก็ตัวละครที่เอาไว้เล่นเสริมนะครับ นั่นก็คือตัวนี้เฟิงเยี่ยนปั้นได้เลยนะครับ
ข้าจะไม่ยอมแพ้อีกต่อไป
แล้วก็ตัวลีโอปั้นได้เลยนะครับ ด่าน 6 กับด่าน 7 เอ้ยด่าน 6 นะครับ
ข้าจะไม่ยอมแพ้อีกต่อไป
ด่าน 6 มันจะมีตัวแช่แข็ง ให้คุณปั้นตัวนี้เพื่อไปกันสถานะแช่แข็ง ลีโอด่าน 10 นะครับ มันจะมีตัวแปะสถานะเดทให้เอาตัวนี้ไปกันสถานะเดทซะ แล้วคุณจะผ่านเนื้อเรื่องได้ครับ นี่คือ step ช่วงแรกๆนะครับ ต่อไป dungeon พัฒนาเนี่ยใช้ตัวที่มีไปก่อนได้นะครับ ถ้าคุณยังไม่คิดที่จะไต่ 8 9 10นึกออกปะใช้ตัวที่มีไปก่อน สำหรับช่วงแรกๆ ก็ประมาณนี้นะครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับ เนื้อหาอาจจะวนเวียนวนไปวนมาหน่อยนะครับ มาฟังสรุปเอาแล้วกันเนาะ ประมาณนี้ครับผม สำหรับ step การเล่นช่วงแรกๆของผมนะ อย่าไปปั้นตัวสเปะสปะเด็ดขาดนะครับ โอเคไหม ปั้นตัวที่เราจะใช้งานจริงๆนะครับ เพราะว่า ตัวที่เป็น ตัวกระลูกกระจอกเราเนี่ย ตัว baby เราเนี่ย มันจะหายากมากนะครับเนี่ย ตัวที่เอามาไว้อะไรพวกนี้ โอเคปะ มันจะหายากมากๆเลย เพราะงั้น ปั้นตัวเป็นตัวๆไปที่เราจะใช้งานจริงๆนะครับโอเคไหม สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมขอบคุณที่รับชมมาถึงตรงนี้นะครับ ขอบคุณมากจากใจนะครับผมใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรหรือว่าอยากจะเสริมข้อมูลอะไรที่ผมผิดพลาดหรือตกหล่นไปก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับผมจะปักหมุดให้เลยถ้าคอมเมนต์นั้นมีประโยชน์นะครับโอเคไหม ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ